สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพ่อใหญ่ไปตัดผม
Jesus.
สวัสดีครับก่อน
Vadå สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ja, men สวัสดีครับ då.
ไปตัดผมแล้วพี่ สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพ่อใหญ่ไปตัดผม ไปตัดผมหล่อๆนะป้าป้า ติต้า
Mm.
Titta ก็คลิปปะโฮตัดผมเสียคลิปปะโฮตัดผม
ตัดผม inte ตดผม
อ๋อ ในเตตด <laughs> พาเราไปตัดผมพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เรื่องดอกภาษาไทยบ่ใครสอนดอกพี่น้อง หัวกัน หัวก็มาหัดเว้าใน YouTube นี่ล่ะ บ่อยากให้เพิ่นเว้าภาษาไทย ไปตัดผมได้บ่แม่นตดได้เพิ่นว่า <laughs> ชมบรรยากาศสวยๆค่ะ น้ำไหล ที่ในเมืองค่ะ นี่ค่ะ มาถึงร้านตัดผมเพิ่นแล้วจ้า เริ่มตัดแล้วค่ะ เริ่มตัดแล้วพี่น้อง พามาตัดผม สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพ่อใหญ่มาตัดผมพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากหล่อเพิ่นว่าเพิ่นได้ออกวิดีโออันออก YouTube เพิ่นว่าฉันต้องหล่อเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยพาเพิ่นมาตัดผมค่ะรอเบิ่งว่าเพิ่นตัดแล้ว เสร็จแล้วค่ะ พี่ต้า หล่อไหมครับโฟกอะหล่อไหมครับ
Till Tjockfalang eller?
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน
Ja, สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>